ที่กระเดียนมาขดเลย ต้องบักเทศ มึงอยากเอาของไปผู้ไม่แล้วเนี่ย
ไปได้ลงไปใต้ทันทีไปขึ้นเหนือ
กับบ้านเขาเป็นข้างล่าง
นี่เดี๋ยวได้หลายกันเลย โอ้
พอพอกินพอไซ
พอกินอยู่เออ
พอกินพอไซอันนี้ ปลาหลดเริ่มเข้ารายแล้วดิ
มาทุกอย่างมันเป็นแบบก็แย้งก่อน
ครับ
เป็นแบบก็แย้งเอามาต้นนี้เป็นปลาหลดเออดีจังเลย
มันมันเริ่มลงจากไฮนาดิ
อืม
ลองให้มันแล่นจุดจุดจุดอยู่ตรงไฮนาดิ
ทำแล้วก็เริ่มกลับบ้านกันได้เลยดีว่าคนหลายจัง
บ่ มือนี่แหละยกมาสาวห่อเข้าออกมานำ
มันเปลี่ยนก็ดึงจังแน่ดึงมาต้น ที่กระเดียน
ที่กระเดียนแดง
กระเดียนป้อมนะแล้วมันแข็ง
อ๋อ
ไม่ค่อยกินดี
ครับ โอ้ไปหนองบอนสิบเลี้ยงแถวกันสภาพอยุ่นเดียว
โอ้
อยากไปจากมือจากมืออื่น ลองไปเบิ่งกันนะ
สลาบนะ
ปั่นบุญจี
เออ
อยากเห็นมันดึงพร้อมกันไหม เอาเอาจนมือพันกันบ่
ลงโค้งเค้งนะ
อันน่ะ
ดึง
ดึงขึ้นมาได้ทุกเทื่อดึงขึ้นมาได้ทุกเทื่อ
เออ
อันน่ะโอ้เป็นตาเบิ้งเนี่ย เขาก็จะว่าโอ้โหโอ้โหนะเขาเบิ้งนะ
ดึงกระตุกดีจะดึงหนักดีเนาะ
ครับ โอ้เขาเบิ้งเขาเบิ้งเขาก็สะอ่อนนะมันนะอยู่ใดน้ออยู่ใดน้อเนาะ อยู่ได้อยู่ได้เนาะ เห็นแล้ว เอาปลารด
ว้ายเนี่ยมันก็ผิดนะ ถึงลากเลย
นะคือปลารดนี่นะ
มาแล้วไอ้ ตึ๊บตึ๊บ
เห็นติดทุกครั้งที่ดึงเนี่ยอันนะ บทุกครั้งก็ได้เอาขอให้มัน ติดตลอด สองนาทีสามนาทีติดก็ได้ ย้ายแล้วดิย้าย
มาเลยเบ็ดเบ็ดดีจังไงพวกไปบ้าน
<laughs> เอ๊ะ นี่อ่ะเจ้านี่น่ะสิได้อ่ะ
วันที่ไทย
เอา เอาได้ท่าแล้วเตรียม
เอาไอ้จะได้เอาเกาะ
เอาเอา
เออ
นี่แหละเราได้ที่แล้ว
โอ้คนนี้โอ้
ได้ที่น่ะเก็บเนี่ยก็กินนะจ๊ะ
เอา
เก็บให้นะจ๊ะ
เอากินหรือ ยากดิ
เก็บเนี่ยก็ห้อยต้องแรงก็ละอุ้ย ไม่เก็บให้ว่า เรียกเอาห้อยต้องแรกแบบนี้บ่ยายฉันอู้อยู่แบบนี้
แต่หัวมันนะจิ
อันอันหลังนี่กดตอดจากเทียน
นั่นน่ะ
บ่เบิดแล้วติเนี่ย
อยู่ งานเขาจะจิ๋มก็ติดย้ายฉันเขากลับบ่ฮู้โอ้เขาก็ใส่ถุงหิ้วหน่อยวะวะ
เบิด เหลืออยู่ ว้าว้าคันนั้นตอดแล้ว
มัน
ไตหัว
ทุกอย่างนี่ว่าเขาก็ใส่ถุงหิ้วหนอวะ
เออ
เอออันว่ากับหลานเขานะ ดูนี่เขากลับอีเดีย
เอาเอาเอาให้เต็มถังเด้อ วันนั้น
ก็เต็มก็ที่เขาก็ใส่ถุงหิ้วนะอาจารย์มานะบอกกันนะเขากลับอีเดีย
<laughs> บ่อะถ้าเต็มกระติกใส่ถุงหิ้วผมขอซะ ถ้าใส่ถุงหิ้วอ่ะ
ถ้าถูกเต็มก็
<laughs>
ว่าขึ้นเขาก็เต็มกะทิเขานั่นนี่ว่า
โอ้
อืม
แล้วเขาก็กลับบ้านกี่ย้ายไปโอ้เขากลับจะล้าเขาก็ใช้ถุงหิ้วหนังสั้นเขานะว่าก็
โอ้ยิงได้เขาก็ยิงอยู่น่ะ
อืม
แล้วเขาไป
เพิ่นสิกลับเฮ็ดหยัง
เขาบดเขาบดอะไรดี
บ่เบิดแล้วเขาก็กลับซื่อๆนี่น่ะ
ไม่ได้ด้วยนะ
โอ้เก็บเต็มเนาะ
โอ้ยมันมีได้ก็ที่ไก่ใจมันสวย
เก็บติด
เอาเอาแค่เต็มกระติกก็พอดิ
ถ้าถูกมาได้จะได้ไรเลย
<laughs>
เนี่ยเราดีแล้วก็เบ็ดแล้วก็ดี
เบ็ดดีเบ็ดเบ็ดอ่อนดี เบ็ดนี่มันกระซากเด้เนี่ย
แต่ขาดใจแน่เลยเขาก็ไม่ได้เบิ้งหรอกเขาก็ยังอายเบิ้งเนาะเขาบ่ค่อยมีเนาะเขาก็อาย
เวลาดึง อ้ายเฮ็ดหยังคนหากินนำกันน่ะ
อ๋อเขาก็ได้ดีล่ะ
คือกันน่ะ มันก็ต้องมีมือได้มือบ่ได้นั่นแหละ
เขาก็ได้ดีล่ะ
โอ้ไอ้เอาเบ็ดอย่างมาย้อน กำลัง
กำลัง
โอ้
เบ็ดลอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูกดให้เด้อ
ที่จริงมีหลายมีเป็นสิบจุฬาเหรอ
ใช้ใช้งานไม่ได้ล่ะ
ไหนกับป้านี่นะไอ้เกาะนี่นะ
ใช้งานไปเด้อเป็นที่ได้ละ ใช่ใช่ว่าอะไรเป็นที่ได้ เนี่ยตัวละ มีอะไรไม่รู้ได้ไหม
เนี่ยคิดอะไรดี
เนี่ยก็มีสองสามตัว
นี่เจอกุ้งพี่มิกเจอกุ้ง
เอามาเท่าไหร่
อืม อืมน้ำ ไม่รู้
อยู่บ้านไปเป็นหาที่เนี่ยไว้ใช่ไหมยาย
มาเมื่อไหร่ มาเมื่อไหร่
เด็กประมาณนั้นกันบ้าง
ยืนที่ได้มาเลย
เอาซื้อไว้มืออย่างนี้
ต้องปลาผัก
ซื้อเลี้ยงไว้ติ
เออเลี้ยงไว้
เอาคล้องกันซะละเกาะกันซะ
ไอ้
เออเกาะดินะ
เออ ก็
แค่นี้ก็ว่า
เวียงอันไปทางนั้น
ก็นานเอาไปแล้วก็ดี
เกาะแท้ๆ
ก็สุดท้ายเราไม่ซื้อกัน
รู้ละต้องไปย้อนเดี๋ยว
มันไหลดิไหล
น้ำไหล
เออหาตีปรากฏว่านะฮะ
อย่านึกว่าเขาบอกว่ามันตลกไม่ใช่อย่าอย่ารู้ว่ามันตลก
โอ้มีแต่
นึกว่าเขาบอกว่ามันได้
โอ้ยจะปลดบ่
มีแต่ปลาหลดก่อ
ตลก
ไม่จะปลดคนแค่เต็มที่
เขาแหนวว่านี่ว่าตลกไม่ใช่
เออปลด
ปลาหลด
เขาบอกว่าของเขา
ปลาหลดทั้งนั้นน่ะ ส่วนมากสิ
เป็นตั้งไหนอยู่ใช่ไหม
<laughs>
อ่ะอยู่ละใกล้ไหมเหรอลูก
เนี่ยก็ดี
เออใกล้นะวางนะเย็ดนะ
ได้ต่อนะ
โอ๊ย
เออ
รวมไม่ได้หรอใช่ไหม รวมกันเขา รวมที่ไหน ไม่ได้ลูกโอ้ลูกก่อน
เสียงได้สั่งแล้วได้สั่ง
สามสี่สี่โมงแล้ว
สี่โมงแล้วนะ
โอ้บ่ายสามบ่สี่ละบ่ายสามยังบ่สี่โมงดอกบ่ายสามสิบเอ็ดนาทีเอาบัดมา
ยังยังเลยดึงบ่ทันแล้ว
มา บัดมายืนท้ายแล้วเป็นหยังบ่กินให้จักหน่อยแหน่
นะยังว่ายังบ่กินเลยยังบ่ทอดบ่ดึงอ้าวอันนั้นไม่ค่อยสอนกินยาแล้ว
บ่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 เอามาให้ดูเลยเหรอยายย้อนให้
ไปไหน
อืมอืมอืมเอาอันใดเอาเอาอันใดเนี่ย
สองกันสองกัน
เอาอันใดเนี่ย
ดึงซื้อ
เนี่ยแกยายใช้ให้มึงสิ
นั่นเทียนมา
เปลี่ยนให้สิ
เอาเอา
แล้วก็เรียก
แล้วไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังครับโอ้ <laughs> ถือถือเกี่ยวนึกว่าไปเกี่ยวอันหยังโอ้ <laughs> มีมีบ่ทางนั้นน่ะเหรอเหรอโอ้ครับ
อืม
อย่าใจร้อน <laughs> อย่าใจฮ้อน
มาเลย
ตีกเบ็ดให้ใจเย็นๆ <laughs> ใจรุ่มๆเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอาชีพที่ใจเย็นที่สุดแล้วล่ะ
ไปห้องเราไม่ได้หรอกที่นั่งไม่ได้หรอก
ใจใจฮ้อนปานนี้เบิด
หมดติดก็นี่กันแล้วเนาะเขาได้ติดที่
เออ
ขนาดไปติดที่เก้าเขาก็ได้ตัวว่าหมู
รัดก็กินเก็บอ่ะ
ว่ารักกับซิมแกมเนี่ย
เก็บได้ไม่เบิดเดือ
ยังยังอยู่
มือยังกัน
ยังอยู่ยังอยู่เห็นเป็นแดงๆอยู่
ไม่ดึงให้มดให้นะ
เปลี่ยนทางก่อน
เปลี่ยนไปติดกูนั่นก็น่าที่ฮะจะสองตัวเลย
<laughs> ทานให้ทานใส่ใส่กับว่าให้ทานเลยดิ
เอออันเจ้าของได้หลายแล้วนะเนาะได้สองตัวได้ก็ไม่ได้อีพ่อกูอีแม่กูอันนี้ตัวมาตอนใดเนี่ยล่ะ
เขาหลีกให้เอียนนะ
มาเมื่อกี้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้มาแต่เมื่อเช้าดอกมั้งเออมันก็ตัวมาแต่เช้า
เอากินไหม
ที่เบิ้งนะที่ให้ตอนจอกที่
เอากระท้ายตอนดึงอะเนาะ
เอาเอาที่ติดลงไปก็ได้
เอาเกาะปากแล้วเอาย้อนลงไปที
ตามเลย
นี่นี่กับนี่มาหลุดจ้อย
<laughs>
มันมันดิ้นดิ้นไปดิ้นมันหลุดห้ามจ้อย
หามจ้อยไอ้เนี่ย
กินได้สิกินได้อะสิอยากโชว์หลายสิ
มีงานกันนะงาน นางบน นางบนสูงนะ
เอาเบ็ดมาติกแม่ปลารถไล่จังนะ
ไปรถเยอะดิ
เออ
เดี๋ยวไปห้องไปกัน
อยู่ไหนอยู่ฝ่ายติ
อ้าว มาได้ไง
เหรอบ่อยู่หันติ เหรอ ติกปรากฏ
ทำเรือหมักไว้ ไม่รู้จะไปตกไหน ทำตับหมักกับไข่ไว้
มันก็หลายบ่
ก็ไม่เยอะสองสามชิ้น
ไม่เยอะ
ขอย่ามาสองสามชิ้น
ฮะ สองสามชิ้นมันก็ได้สองสามตัวนั่นแหละอีห้องเบิดกินเบิดสองเนี่ยนะมันไม่ใช่จงให้ให้ให้เขาติดอีกแค่นึง
ไปหมักเพิ่ม
พระเจ้าว่าให้เขาจับอีก
บัดจ้อย
อันเขาย้อนลงไปลางเที่ยวก็ได้ปลาก็กินเนี่ยเขา
น่ะแบบนั้นน่ะ
แน่เห็นปะล่ะ
หลุดเลยอ้าว
มันไม่ได้ปลากินดอกยาปูรู้บ่ เออปลาเขาไปเบิดแล้ว
บ้าครับ
เขาขโมยไปหมดแล้วมีปูกิน
ปูมันเดียวก็เลยมากินของเขาเนี่ย
ใหญ่ก็สร้างว่า
ก็อะไรแค่นี้ ได้พูดได้เดี๋ยวเว้ย เอานะได้หาตัวสองตัวก็ถึงยากไปเอาไปเอาทำได้เด้อ
บ่เพิ่นได้มาจากหุ่นบ่อัน หยังของไผบ่
โอ้ยพี่
<laughs> มันบ่ใช่มายกนี้
โอ้ยเขาก็นึกว่าได้มาที่นี่ก็จ้างเขาอยู่มาติดที่เก้าเขาดี
<laughs>
มาติดที่เก้าเขาเนี่ยนะเขาได้หลายกว่าเนี่ย
เขาได้มาจากของไผวะแต่กินดีวันนี้ก็กินดี ท่านี่น่ะกินปลากินดีอะ
โอ้เขาได้มาที่หุ่นเขาก็มานั่งที่นี่จอมบ่
ครับ
อืม
<coughs>
ก็เลยเห็นได้ได้ท่านี่
มันยัง ปูหรือปลา
อืมคือผลิตมันไม่หลุด
ปลาหรือปู
น่าเป็นปู การหยุดละแต่ว่าเรายาวลึ่งเลย
ทำงานมาหลายทำงาน
มันติดหัวใหญ่แล้ว กันยาว
เนี่ยใส่เลยดิ ยาคือได้
ดึงเอานะเนาะ ดึงเอาดึงเอานะเนาะ
เอาแล้วยังขอเนี่ยกันในตัว
นี่
เนี่ยอู้ยังว่า
<laughs>
ไปแล้ว
เอาบ่เอาบ่
ไปแล้ว เอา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 
ปูนะ
ดูน้าก่อน
อันนี้
แม่หลายตัวแล้วปะ รีบลงคือป่ายังวะ อัดไว้เนี่ย
เอาไหม เอาจากเทียดิ ยายดึงเป็นตาสิได้เหรอ โน้มโตไปข้างหลัง <laughs> ปะปะละมันสิหนักเอากระดอกกระเดียว
ตั้งขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวงอนอ่อนเนี่ยนะ
เอาเอา เอาท้าไว้ก่อนดิ
อืมตั้งขึ้นหน่อยยายนะ
<laughs>
อ้าวเดี๋ยวให้ข้านี่ที่ตายจะมากินเด้อ
ท่างามเลย
ถ้าไม่ได้เป็นตาที่มากินของยายเด้อ
<laughs>
เราหกดีก่อน เราอ่อนตัวห้อมบ่
ท่างามหลายบ่ <laughs>
เออถ้าไม่ได้ที่มากินเราหกเราหกดีเด้อ
<laughs>
มีป่าบ่รู้จักความ
ปลา ปลาขี้หลักบ่
มากินของเด็กน้อยหอมที่ไทยก็ไม่กินพวกนี้
<laughs>
น่าจะกินให้ของมันก็ได้เรียกหรือกูโจมที่เท่าดิ
ปูเลยว่ามัน
เออ เป็นปูนะ
ปู
ปูมันเข้าเด้ ปลาบ่มี
ปูเป็น
อื่นมาติดเด้อ มาติดท่านี่เด้อ จะหาแง่ไว้เด้อ แล้วก็มาเนี่ย ผมเขาพันมาเที่ยวมาก็มา
ปูดีแท้วะ
เออ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา บ่เอา บ่เอามันก็กวนอยู่หั่นน่ะ
เออ ปูแท้ๆ นาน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  ปูแล้วว่ากัน
ปูอีกแล้วนะ
อืม
<laughs> มันคือหลายแท้
บ่แม่นป่า
ขนาดมีตะปู
นี่มันบ่มากันเป็นฝูงเลยตินะ
ดอก
อืม
กอดอยู่เนี่ย
ไปกินตะปู
มันป่าบ่เข้า สมพอป่าบ่เข้านะ
เนี่ยเนาะปูมากวนเนาะ
ปูมันกวน
มันปูประกวนมันก็ต้องกินเนาะป่า
ปูมากวนเนี่ยแล้วมันก็เลยบ่เห็นปลานะ
นี่ก็ที่ว่ายุ่งที่เดี๋ยว
มีตะปู
<laughs> แม่นครับ
มาให้มาใกล้นะ
ปูหิน
มันคู่แล้ว เอากล้ามคู่ป่าเนาะ ป่าก็บ่กล้าเข้าใกล้เลยเนี่ย
หาพี่เงี้ยแล้วได้ล่ะ มาจีข้ามกินดีๆนี่นะก็ไม่ได้ดอกล่ะ <laughs> จะได้ หาจีข้ามก็ไม่ได้ดอก เสียบเงาก็หอดจังๆเลยเขาเสียบให้ก็จังได้
อีกแล้วนะปูอีกแล้วนะ ดิ้นอยู่นะ
ปูเลยเนี่ย ปูเข้าแล้ว
ใช่ไปไว้เฮ็ดปลาเกียปลาแห้งปลาอันไว้ทอดกินแซ่บๆ
จะมาเมื่อเดียวเท่านี้